อาชีพเธอ รวรีย์ เรียกได้ว่าเธอ รวรีย์ เป็นไฮโซสาวทายาทเจ้าของโรงแรมดัง เคยทำงานเป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินหนึ่ง รวยอยู่ก่อนแล้ว มาคบออย ธนา หลายคนสงสัยในความสัมพันธ์ของนักร้องดังออย ธนา สุทธิกมล และภรรยาสาวเธอ รวรีย์ ทองคำกูล ดูเหมือนว่าระยะหลังความสัมพันธ์ของออย ธนา และภรรยาเธอ รวรีย์ ไม่ดีนัก ส่อแววรักร้าว เนื่องจากไม่เห็นทั้งคู่โพสต์ภาพคู่กันมานานหลายเดือนแล้ว มีเพียงการโพสต์รูปภาพของลูกสาวน้องลีน่าเท่านั้น และไม่เพียงเท่านั้น ช่วงหลังทางด้านออย ธนา ก็มักออกมาโพสต์ข้อความในเชิงตัดพ้อถึงชีวิตคู่อยู่บ่อยครั้ง จนทำเอาบรรดาขาเผือกถึงกับนั่งไม่ติดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แม่คนเก่ง เธอ รวรีย์ อดีตภรรยานักแสดงหนุ่มออย ธนา เล่าเรื่องราวชีวิตตลอดปี นับเป็นปีที่ไม่ง่ายเลย ตัดสินใจเรื่องใหญ่ในชีวิตของลูกผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆ การที่เราตัดสินใจเรื่องยิ่งใหญ่ในชีวิตลูกผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เธอมั่นใจว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากให้ชีวิตคู่ตัวเองราบรื่นแน่นอนค่ะ เป็นแม่แล้วด้วย แต่ในเมื่อเราทำดีที่สุดแล้ว และได้ตัดสินใจและแล้วทำสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือการเดินหน้าสู้ไปกับการตัดสินใจของเราตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เธอพยายามเข้มแข็งเลี้ยงหมวยคนเดียวตลอดทุกวัน พยายามทุกทางให้เขาได้รับความรักความห่วงใยมากที่สุด พยายามให้เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุด เป็นทั้งพ่อ แม่ ครู มีหลายๆ ครั้งที่อยากร้องไห้ รู้สึกอ่อนแอเหนื่อย แต่เพื่อความรู้สึกของลูกนั้น เราก็ต้องเก็บทุกๆ ความรู้สึกไว้ภายใต้รอยยิ้มให้ลูก ให้เขามีผลกระทบน้อยที่สุด เอาจริงๆ บ่อยครั้งที่เธอได้ยินคำพูดเรื่องของเธอมาทั้งๆที่ไม่ได้รู้ความจริงอะไรเลย ฟังความข้างเดียวก็เอาไปพูดถึงเธอในทางลบ ได้แต่พยายามเก็บและแสดงความรู้สึกหรือพูดน้อยที่สุด โดยเฉพาะบนโซเชียล เพราะทุกๆทางที่เราทำหรือพูดออกไป มันจะอยู่ตรงนี้ตลอดไป เพราะสำหรับเธอ ลูกคือหัวใจของเธอจริงๆ ล่าสุดทางด้านออย ธนา ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมเอาไว้ว่า อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ แต่ต้องอยู่กับมัน ก็อยู่ให้ชิน มนุษย์ปรับตัวเก่ง ถึงได้อยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ จงสู้ ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านชาวเน็ตเข้ามาเหน็บออย ธนา เอาไว้ว่ามามากมายอาทิเช่น ทำไมทิ้งแฟนคะสงสารน้องเธอ เขาอุตส่าห์ลาออกจากแอร์ จากงาน มาเป็นแม่บ้าน มามีลูกให้ เสียดาย น้องเธอเป็นผู้หญิงที่สวย น่ารัก ดูท่าทางนิสัยดี ลูกสาวก็อ่อนโยนน่ารัก และสุดท้ายเธอ รวรีย์ ก็กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงลูกเพียงลำพังแต่เพียงผู้เดียว